สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ก็เตรียม โอ้โหดูวันนี้แต่งตัวนะคะ แล้วก็ล็อกบ้านเป็นที่เรียบร้อย จะไปไหน ปฏิทินไปด้วยจ้ะปฏิทิน นะคะวันนี้จะไปไหนคะวันนี้
นี่จะไปเที่ยวเมืองสุรินทร์นะครับ
จะไปเที่ยวเมืองสุรินทร์โอ้ได้ปฏิทินไปด้วย จะไปทำอะไรนะคะวันนี้มีใครไปบ้างเรามาดูนะคะ แล้วก็มีอะไรด้วยด้านหลัง
โอ้มีหลายอย่างครับมีหลายอย่าง
นี่วันนี้จะพา เด็กๆเจอไปไหนคะ
เมียงกอ
โอ้เด็กอะไรเนี่ยดู
เด็กอะไร
เด็กโคง
เด็ก
เด็กโคงเด็กโคง
นี่ค่ะ ดูอุปกรณ์ของเราที่จะไปอันนี้คือ ข้าวสาร จะเอาข้าวสารไปทำอะไรนะคะเนี่ยอันนี้อะไรนะ
พึ่ม
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ไอ้
เขาเรียกอะไร
ที่ทอผ้าไหมน่ะ
เดี๋ยวเรา
พึ่มนั่นแหละ
เขาเรียกพืม
พืมบ่เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ ไปสุรินทร์ค่ะวันนี้อ่ะเราไปทำอะไรลองไปดูนะคะว่าอุปกรณ์นี้เราจะเอาไปทำอะไร อ่ะ เดินทางกันเลยค่ะอ่ะวันนี้ไปคุณย่าคุณป้าแล้วก็ พ่อควานแม่ควานนะคะ ไปขึ้นมา อยู่กับพ่อเหรอหรือไม่ไป
อยู่บ้านเหรอ
อ๋อ พี่บอมไปเที่ยวสุรินทร์ด้วยนะคะ อ่ะไปกับโชเฟอร์ของเราค่ะ
เออมาต้องเอิญดอกเพาะอีนางนะ
เดี๋ยวเราเดินทางสุรินทร์กันเลยว่ามันมี
มาขึ้นนะ
กิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้เรามาถึงสุรินทร์แล้วนะคะ แต่ว่า เข้าซอยมานะคะนี่ ไม่ใช่ในตัวเมืองนะคะนี่ มันก็ตัวเมืองอยู่เนาะแต่ว่าใน มันเป็นอะไรนะ
สถานีรถไฟนะครับ
แถวแถวสถานีรถไฟนะคะ จะมาไหนโอ้หันเห็นรถมอไซค์ละ เห็นอีเขียวอีเขียวสะอื้นนะ
เดี๋ยวซื้อของอาจารย์ปูฤาษีนะ
นี่อันนี้เราจะมาเขาเรียกบ้านหรือเรียกอาสม
บ้านก็ได้อาสมก็ได้ครับ
บ้าน อาจารย์ปู่ค่ะบ้านอาจารย์ปู่ เพราะว่า อยู่ไหม
อยู่ นั่งเทเลอร์อยู่
บอกนั่งเทเลยอยู่ จอดนี่เลย นี่ค่ะ มีที่จอดรถส่วนตัว แต่ว่าซอยบ้านอาจารย์นี่จะ
เฉพาะกิจ เป็นซอยที่ใหญ่และอลังการนะครับ
<laughs> ซอยใหญ่และอลังการมาก โอ้ไหนแมทเขาอยู่ไหนนี่พวกมีแมทยัง เอาออกมาให้เขาด้วย
ฟังยากแล้ว ได้เลย
นี่เรามีข้าวสารมาฝากอาจารย์ปูนะคะ แล้วก็ ปฏิทิน ไม่ใช่มาตัวเปล่านะคะ ก็มีของฝากด้วยไหนปฏิทินพ่อ ฮะปฏิทินอยู่ไหนอะ ได้ขึ้นมาไหมปฏิทิน
ที่นี่ดิ
เอามา
อ๋อ
นึกว่าลืมเอาขึ้นมา
เอาเดี๋ยวให้ควันพาเป็นคนเบรกนะครับ
ไม่ได้ เอามากระเป๋ามานี่ อ๋อข้าวสารนี้คือจะมา ฝากอาจารย์ทุกปีนะคะ ช่วงนี้กำลังได้มาเพราะว่าอาจารย์ไม่อยู่เพิ่งมา ปกตินี่จะได้ข้าวใหม่เลยนะคะมาฝาก โอ้โห หลุดแล้ว โอ้โห <laughs> นี่ค่ะ ทางบ้านอาจารย์ก็จะมานี่ค่ะโอ้โห มี เขาเรียกอะไรนะท่าฤาษี ดัดตนวะ โอ้ คิมออมมา สนใจอะไร
ดูปลา
ดูปลาค่ะบ้านอาจารย์
อาจจะไม่ได้ใส่แว่นนะวันนี้วะ
อาจารย์ดูตาหนูอันนี้จันยองนกมานี่
ฮะ
ต่อยเขาเลยนะอาจารย์พูดไม่รู้เรื่อง
โอ้มันก็โหดร้ายต่อยลูกสาวกู อายุวันละสุขะพลัง
อ่ะ ก็
พาไปขึ้นด้วยอาจารย์
ได้ที่นี่แล้ว
โอ้
แฟนคลับเยอะนะ
ของรัก
แฟนคลับเยอะอายุวันโนสุขังพลัง
นี่คือจุดแรกนะคะก็
อ๋อ
มาเยี่ยมอาจารย์ก่อนแล้วก็ปฏิทิน มาให้นะคะนะเดี๋ยว จุดต่อไปเราจะไปไหนต่อติดตามนะคะ
ตอนต่อไป
ตอนไหน
ตอนนี้เราก็ ออกจากบ้านอาจารย์ปูแล้วนะคะเราก็มาต่อ จุดที่สองนะคะ
ที่ร้านโซด
อันนี้ ที่ร้านซุด <laughs> คืออะไรร้านซุด
เนี่ยบกสอยู่นี่
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม แม่ไปอีกหน่อยนึง เอาละแถวนั้นแหละ
รถกำลังจะออกใช่ไหม
เออ มาร้านซุด ซุดซุดนี่ภาษากวยนะคะซุด
ไม่มีที่จอดเลยอ่ะ
นี่แหละแอบนี่แหละเออ เป็นร้านไหมนะคะร้านไหม แห่งเมืองสุรินทร์ ที่มีชื่อเสียงเนาะ อันนี้ ธุรกิจของคุณย่านะคะร้านผ้าไหมเนี่ย เขาให้ถอยเข้าแบบนี้เหรอ
เราก็เห็นเขาจอดอยู่ก็จอดตามเขาไหม
เดี๋ยวเราลงไปดูนะคะว่ามาทำอะไรนะคะตอนนี้คุณย่าก็เอาอุปกรณ์มาแล้วนะคะ นี่อยู่นี่คืออุปกรณ์เกี่ยวกับไหมทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ดูค่ะนี่ก็คือมารอคิว มาซื้อไหมบ้างมา หลายๆอย่างค่ะนี่ อุปกรณ์ บนรถ
ใช่ จามเหรอไม่ต้อง
มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะคะทั้งสีย้อมผ้าทั้ง
ลันโต๊ด
รัดซดเดี๋ยวพาไปดูนุ่นผ้าไหมทางนู้นนะคะสวยๆ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมากสวยมากเลยนะคะ โน่นแบบสำเร็จก็มีนะคะ นี่ก็สวยนะคะโน่นโอ้โหแต่ราคาน่าจะแพงอยู่นะคะถ้าอยู่ด้านในนี้ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะคุณย่าจะไปสั่งอะไรบ้าง นี่ค่ะ โอ้ยคิมเอิง เสื้อน่ารักดี
ปีพอ
เออ เหมาะเลยนั่น โอ้ด้านในนี้จะมีทุกอย่างนะคะ
อันนี้
เกี่ยวกับผ้าไหม
ไม่ต้องทุบ ไม่ทุบ
สวยๆค่ะ
เอาไหมอะไร หกกลาง สี ดำกี่เมตร500 เมตรของเรา เก็บกี่กระพอ ไม้ตะกอมีครบไหม คืน45เนาะ
ตรงนี้คือสั่งของอยู่คุณย่ากำลังสั่งอยู่
500เมตร ไหมใหญ่คือ6กลาง
ว่าเอาอะไรบ้างนะคะ
แต่ว่าถ้าแพงไปก็ลดลงมาได้นะ แพงเยอะ
อ่ะเดี๋ยว สถานีต่อไปกันเลยค่ะตอนนี้นี่สถานีที่2แล้วนะคะตอนนี้เรามา อยู่ที่ จุดที่3ค่ะวันนี้มา คุ้มค่าเลยค่ะ หลายจุด ปล่อยกัน ร้านประจำ จานหยองนะคะวันนี้ ใน จังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็จะแวะมาร้านนี้ประจำค่ะ นี่ค่ะ ธนวัฒน์คาวบอย
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าเราเป็นคนเวียดนามเนาะ
อ่ะคิมอม คิมอมมาวะ
เนี่ยไปซื้อก่อนเลยไปซื้อได้
นี่ รองเท้าบูทนี่
เดี๋ยวว่าดู เลย เออเลือกเลย เลย สวัสดีครับ โอ้ยมาไปซื้อผ้าไหมของเขา มาเป็นคนละขับ
สวัสดีค่ะ
มาเป็นคนละขับ
เป็นคนละครับ นี่คุณย่าจะมาซื้อกระเป๋าให้ คุณปูนะคะ
เดี๋ยวอยู่ที่ร้านนะครับร้านอะไรนั่นนี่
ธนวัฒน์คาร์บอยอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ธนวัฒน์คาโบยนะครับ
ใคร สนใจนะคะ เครื่องหนังกระเป๋าหมวกสวยๆอันนี้หมวกบินจานหยองก็มาจากนี้เลยหมวกบินจานหยอง เนี่ย
จับอยู่ไหนทุกคนเนี่ย เลี้ยงวัวอยู่บ่
<laughs> แล้วก็ นี่ค่ะมีหลากหลายอย่างค่ะ
ไหนไหนไปพื้นไหน
มีทั้งเสื้อ นี่เสื้อหนังเสื้อ คาวบอยนะคะ เยอะแยะมากมายทั้งกระเป๋า นี่ ก็สวยนะคะ น่ารักไหมคิมออม ทั้งเข็มขัดโอ้นี่ คิมออมนี่ตุ้มหูก็มี ตุ้มหูยาวๆ
โอเค
นี่เนาะ
โทรศัพท์พอดีเลย
อันนี้ก็แต่มันเล็กไป
นะดูครับเลือกได้ครับเลือกได้
ดูเอา เลือกเอาเลยค่ะเดี๋ยวให้ดูสินค้าก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ด้านหน้าก็จะเป็นเข็มขัดค่ะ แล้วก็ขิงอ้อมเนี่ยนี่สวย นี่
สวยค่ะ
กระเป๋านี่สวยค่ะ
ว่าตรงนั้น
กระเป๋าเยอะค่ะกระเป๋าเยอะเลย นั่นมากนี่ก็เยอะมากเลยค่ะนี่
พักเยอะเลยแหละ
โอ้เลือกไม่ถูกค่ะอ่ะ
ล็อกเตอร์กัน นี่อย่างนี้นี่
นี่คือของจันยองเห็นไหมนะ
นี่นี่
เหมือนกันที่ของจันยองซื้อไป อันนี้คือคุณย่าจะมาซื้อให้คุณปู่นะคะนี่มัน เป็นกระเป๋า
นี่เสียวนี่
ข้างได้ใส่โทรศัพท์ใส่ แว่นตาใส่อะไรได้นะคะพี่ออมซื้อไปให้พ่อป่ะ
ได้โอเค
แน่
<laughs>
โทษยาทำไมนะ
อ่ะ
บางไอ้
ยังไงก็คลิปนี้ก็
วิดีโอคอลเลย
ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้จันยองและคุณปู่คุณย่านะคะ เลือกสินค้าก่อน เพราะว่ามีเยอะเหลือเกินเลือกไม่ถูกนะคะ
ไอ้เรื่องบอลเลยว่า
ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยค่ะในช่องของเราค่ะ
จะบอกว่าเนี่ยอยากลงกินก็ได้
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ